โหดูครับ เพิ่งเคยเห็นชัดๆครับ ปกติเห็นแต่ของต่างประเทศ ตอนนี้อยู่ผมยืนถ่ายอยู่ที่บางใหญ่ซิตี้ ตั้งแต่หัวค่ำแล้วครับ เมื่อกี้เดินไปรอบหนึ่ง ไม่ได้ถือโทรศัพท์ไปด้วย เดินตรงไปข้างหน้าไปซื้อข้าวอยู่ ร้านอาหารตามสั่ง เป็นอย่างนี้ตลอดเลยครับ มาเป็นพักใหญ่ๆแล้ว ผมว่าเป็นชั่วโมงละ ดูครับ มีฟ้าแลบตลอดเวลา โอ้โหนะฮะ เดี๋ยวจะถ่ายตั้งกล้องไว้สักชั่วโมงหนึ่ง <laughs> มีฟ้าแลบแป๊บแป๊บแป๊บตลอดเวลา ดูครับ ดู โอ้โห โอ้โห เป็นไงฮะ เอาสักสองนาที จะยืนถ่ายดูสักประมาณ สองสาม นาที สวยดีครับ มองอีกแบบหนึ่ง ไม่มีเสียงครับ แต่จะมีแสงสว่างแป๊บๆอยู่ตลอด ไม่มีเสียงอะไรเลยตอนนี้ ถ้ามีเสียงฟ้าร้องด้วยคงจะน่ากลัว โอ้โห ตอนนี้ประมาณสองนาที ยาวกว่านี้จะลำบากในการอัพขึ้นโซเชียล เน็ตไม่แรง อื้อหือ ใจก็อยากจะอัดยาวๆหน่อย ทั้งน่ากลัวทั้งสวยงาม ครับ แค่นี้แล้วกัน